สวัสดีครับสวัสดี วันฝนตกครับ โอ้ย ฝนตกแฉะแฉะ วันดาวไปหรือยังเนาะ วันดาวไปแล้ว ทำไม love ไม่อาบน้ำ เพราะมันหนาวนะครับเพราะมันหนาว ย่างตากฝนนี่กะ กะเปียกแล้วซ้ำอาบแม่นบ่อาบน้ำฝนเอา สุดยอด พ่อขี่ได้แล้ว เจ้าขี่ได้แล้วได้นี่ รับน้ำหนักเจ้าได้แล้ว เบิ่งโตใหญ่ซ้ำสร้าง พ่อยังไม่กล้าขี่เพิ่นว่าขาลูกชายเพิ่นน้อย ก็คนขายาวซื่อๆขี่ได้แล้ว ต้องฝึกได้แล้วจะฝึกเมื่อไหร่ ไปแล้ว โอ้ยฝนตกทาง แฉะเชอะแฉะ ต้องมีแนวหล่อ แม่ต้องย่างน้ำก้น พอได้เห็นหน้าดอกเห็นตาดากเอา ปุ่น ฮะ โอ้เลยละทายทองได้ มอของเขาแวะเขาดอก ไปถามข่าวตะเลิดลักถามอยู่แต่ว่า บ่ได้ถ่ายคลิป ไปถามข่าวกันซื่อๆค่ะ แต่ว่าบ่เคยได้ไปถ่ายคลิปจากเตียมแม่ใหญ่ไพ่ไปย่ำใดกะไปเส้นซื้อแน่ ก็แวะไปถามซื้อกับเขาวก็แวะไปถามนะคะ บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปจักเทื่อ บ่พร้อมค่ะบ่พร้อม มีแต่ลืมกับลืม เอาสิย่างโชว์ดากให้แม่ เอฟ ซี เบิ่งอีติ เอาข่อยย่างหนาบ่ได้ติ นั่นนั่นนั่นถ้าข่อยย่างหนาปุ๊บก็ว่าข่อยแซงปั๊บ
แรงเลยแล้ว
นั่นนั่นนั่น บ่ให้แซงนะคะบ่ให้แม่แซง
ล้างๆมันดีแล้ว
ทายหนาแน่
ลุงบนเออ
ทายหนาแน่
โอ้ย ครับผมครับผม
หมดเร็วๆนะคะหมด
ค่ะมาเร็วๆค่ะ
โอ้ย
แน่เบิ่งหนาแน่แน่เบิ่งหนาแน่
เอาเนี่ย
หนามนอกโลกหนากับบ่ล่าง ว่าคุณทรายเอ้ย คุณทรายแอวเงา โอ้เมื่อย ไป โอ้ยเสียงอัน ลักกี้ <laughs> ฝนตกแห้งเติบตอนนี้ โอ้ยลมพัดลมพัด ลมพัดลมมา ลมพัดลมพัดลม ตื่นห่มแม่ท่านเหรอ หนุ่ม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  พี่บุญส่งครับเออเออเออ นะโมเอ้ย
มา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 
ฝนตกลินฝนตกลิน แข้งเบิ่งหยังก็ว่า
โม เดโม ไปน้ำบอ
นะโมเอ้ยนะโมหน่อย นะโมเอ้ยมาเด้อมาเด้อนะโม ว่าหูจักซื้อเจ้าของอีกมาเด้อมาเด้อ ไปไปไปอันนี้ก็จะถ่ายหยังดอกเว้ย นี่ก็ท่าท่าตาแม่ เบิ่งแข้งเบิ่งตาแม่ แข้งแรงแงงแรงแงงนี่บ่แข้งหยังดอกแข้งเบิ่งตาแม่ วันนี้เราไม่มีค่าศึกปลอดโปร่งดีครับ วันนี้ปลอดภัย ไร้ค่าศึก โอ้ยบรรยากาศจังสีมันก็นอนเว้นแล้วมันจังแมน แต่ผมต้องมาทำงานครับ เมื่อวานว่าจะไปเกี่ยวข้าวก็ไม่ได้เกี่ยวครับดีครับ ที่ผมไม่ได้เกี่ยว ถ้าว่างๆเกี่ยวเขานะโอ้ยถือฝนนะขากันตาย ตายแท้ๆ ดีที่รู้ว่าพายุเข้าเนาะก็เลยบ่บ่ท่านเกี่ยวนะพี่น้อง ถ้าเกี่ยวเขาก้อนนี่โอ้ย ฝนตกเปียกทั้งสีตายสิมได้ซื้อเน่าหมดเขา ให้ฝนให้พายุออกก่อนนะคะพายุออกก่อน สร้างได้นั่นสร้างยังผิดตื่นอยู่เนาะสร้าง เอ้ย เห็นบ่นั่น โอ้ย โอ้ย โอ้ยตื่นสร้างสร้างตื่นสร้าง ตอนนั้นง่วงง่วงออกมาทางทางนี่แม่นบ่ ง่วงออกมาจากทางนี้แล้วเขาเลยเลยตื่น วันนี้เห็นสร้างยางมาแล้วตื่นสร้างพี่น้อง
โอ้ก็มาเฮ็ดงานตามปกตินะ
พี่เลิศรักเป็นยังไงแน่เนาะพี่เลิศเอ้ย คือเก่าคือเก่า โอ้ อ๋อ ไปหายามาเดี๋ยวก็ต้มเดี๋ยวก็เศร้าดอก แล้วก็หายเลิศรัก อาการดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะ โอ้น้องก้อนแก้วคือมาไว้เถอะดอ อ้วนยังมาท่านมาอ้วนยังไม่มาอ้วนยังไม่มาครับ ก้อนแก้วมาก่อนเลย แก้วตาครับ ก้อนแก้วมาก้อนหมูเลย พี่ลุนไปเอา อ้วนหรือยัง โอ้ยเท้าขาย่างเอาเบียดกันไปก็พอเอา เบียดกันไป จะเป็นหนุ่มแล้ว love เออสี่สี่ปีแล้ว โอ้ เขาบ่ได้ โอ้ย ไม่ไงไพ่เขาบ่ได้เออเออเออ น้องแก้วตาครับ แก้วยาแก้ว แก้วจ๋าแก้ว น้องแก้วตามาทำงานแต่เช้าเลย น้องแก้วตามาทำงานแต่เช้าเลย โอ้ยบรรยากาศ ฝนตกปรอยๆเป็นตานอนเวน โอ้จุดชมวิววันเป็นตะขึ้นไปเที่ยวเถอะเนาะ เดี๋ยวจะหาโอกาสขึ้นไปสักวันหนึ่ง ฝนตกพรำพรำหนาวก็หนาว
โอ้ยลูกประคบมาให้
ฝนก็ตก เจวอนเอามาให้แล้ว อืม เจวอนเอามาให้แล้ว ลูกประคบบัน เลิฟครับ love น้ำไม่อาบครับ ผู้บ่าวขี้ข้าน คอยเป็นคนขี้ข้าน ย่างเมิดมือ จนว่าเสากิว ไปแล้ว พ่อเก๊กกับ พ่อลุนนะคะไปเอาอ้วงมาแล้วอ้วนจะมาแล้ว เดี๋ยวอ้วนก็มาแล้วครับ ใจเย็นลูกใจเย็น รอแป๊บ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวย่ามาครับเดี๋ยวย่ามา กินมาตะบ้านแล้วล่ะกินมาตะบ้านแล้วล่ะ ใจเย็นๆคนลูกใจเย็นๆก่อน ครับ อ่ะ love ครับเอานั่งโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยเร็ว ทำอะไรทำอะไร โอ้ยขาเงาๆเอาเฮ็ดยังนังสั่น เอานอนลงเร็ว เอานอนตึมลงเร็ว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 นอนถาอ้วนเร็ว นอนถาอ้วนเร็วเดี๋ยวอ้วนก็มาเร็ว เดี๋ยวอ้วนก็มาแล้วนอนลงเร็ว เอ้าเอ้าเอ้าโยคะแล้วครับโยคะท่าโยคะมาแล้ว อ้าวโยคะหน่อยเร็วลูกเร็ว อ้าว เอาโชว์หน่อยเร็ว เอาโชว์หน่อยโชว์นายแบบหน่อยเร็ว แก้วทำลาย แก้วเข้าเต้าแล้ว แก้วทำลายแก้ว แก้วเติมน้ำมันแล้ว love อย่าบังสิ love อย่าบังน้องสิ พี่ love อย่าบังน้องสิ หาเล่นดินแล้วหาเล่นดินแล้วเอา เอา เล็บเลินเด้อเล็บเลินเด้อโศกดินแกนนั่น เล็บเลินเด้อเท้า อ้าว โศกแล้วทำอะไร ทำอะไรเลยเอ้ย เอาละครับเอาละครับ โชว์แล้วครับ โชว์แล้วอ้าว โชว์แล้วอ้าว เฮ็ดอีหยังอ้าวขั้นหยัง อ้าวสู อ้าวสู บรรยากาศมันหายแม่นบ่ love สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ